สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Notza Channel กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 9 นะครับผม ทำตามสัญญาแล้วนะครับว่าจะมารีวิวผักอบกรอบกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า นี่นะครับผักอบกรอบนะครับ สั่งทางออนไลน์นะครับ นี่นะครับ Facebook ก็มีนะครับผม ใน Shopee ก็มีนะครับ อันนี้ถุง 250 กรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะครับ ไปฉีกเลย แกะฉีกเลยครับผม ว้าว เทลงเลยครับ เทลงเลยครับ เทลงเลย เทลงเลย มีขนุนด้วย เอาออกมาให้ครบ เอาออกมาให้ครบนะครับ แป๊บ เนี่ย เอาออกมาให้ครบจ้า เยอะเหลือเกินจ้า เยอะเหลือเกิน หนึ่งชามจะพอไหมเนี่ย เนี่ย นี่ จะพอไหมครับผม เราไม่ได้หยิบอีกชามหนึ่งมาด้วยนะ จะพอหรือเปล่าเนี่ย พอ โอเค โอเคนะ ปึ๊บ ปิดไว้ก่อนนะ โอเค อึ๊บ เดี๋ยวเราถอยมาก่อนนะครับผม อึ๊บ อย่างแรกก็มีกระเจี๊ยบนะครับผม กระเจี๊ยบวางไว้ก่อน อย่างที่สองคือกล้วยนะครับ อย่างที่สามขนุนนะครับ ขนุนก็หอมดีนะ อย่างที่สี่ก็คือน่าจะเป็นมันม่วงเนาะ อันเนี้ยมันม่วงนะครับ แล้วก็มีเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอม แล้วก็มีนี่แครอทนะครับ อันนี้อะไรนะ บีทรูทนี่บีทรูทนะครับบีทรูท นะครับผม นี่แล้วก็มีเผือก นะครับ มีเผือกแล้วก็มี นี่ อินทผลัมนะครับ อินทผลัม นะครับแล้วก็มีไอ้เนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อะไร นี่อะไรครับทุกคน radish ปะ radish น่าจะ radish นะครับผม แล้วก็เห็นมีกีวีนะเห็นมีกีวี นี่ครับกีวี กีวีมีด้วยโอ้ เดี๋ยวนะต้องหาให้ครบทุกอย่าง ว่ามีกี่อันมีอะไรมั่ง หาแป๊บหนึ่งน่าจะหมดแล้วแหละ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม สำหรับร้านนี้เนาะน่าจะมีแค่นี้มาดูกันว่า มีทั้งหมดกี่อย่าง นะครับ มี1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับมีทั้งหมด11อย่าง ก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชิมให้นี่กันก่อนดีกว่าเอาเป็น นี่นะมันม่วง มันม่วงก่อนนะครับผม ต่อมาเอาเป็น บีทรูทดีกว่า บีทรูทยังไม่โอเคนะครับ แต่มันม่วงโอเคมากกว่า ต่อมามาดูที่ เอาเห็ดหอมก่อนแล้วกันครับ เห็ดหอมนะครับผม เห็ดหอมใช้ได้ กลิ่นชัดเลยนะครับผม แล้วก็มี อันนี้เผือกนะครับผม เผือกก็โอเคนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่ามีอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม คืออะไรนะ เดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งนะครับทุกคน อันเนี้ย อร่อย อร่อย ต่อมา เอาเป็น กล้วยนะครับ กล้วย กล้วยนะครับทุกคน อร่อย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอินทผลัมนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น แครอท แข็งอ่ะ อร่อยนะครับผมแครอท ต่อมาก็เป็น radish นะครับ radish ต่อมาก็จะเป็นกีวีนะครับผม กีวีก็โอเคอยู่นะ ต่อมาก็จะเป็นขนุนกรอบนะครับ โอเคเลยนะ อร่อย อร่อย ขนุน อย่างสุดท้ายก็คือกระเจี๊ยบนะครับผม ส่วนมากผมจะ ไม่ค่อยได้กินกระเจี๊ยบสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกระเจี๊ยบแบบนี้กันนะครับ อร่อย จริงๆ อร่อยจริงๆนะครับผมเนี่ย อร่อย ขนุนให้ อันดับหนึ่ง รองลงมา อินทผลัม แล้วก็กระเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ มันม่วง แล้วก็ แครเผือกนะครับ แล้วก็แครอท แล้วก็กล้วยนะครับ แล้วก็เห็ด แล้วก็ บีทรูท แล้วก็ อะไรนะ มัน หรือ มันฝรั่งนี่แหละนะครับผม โอเค รวมทั้งหมดก็ อร่อยนะ อร่อย ก็สำหรับใครที่ไม่กินผักนะครับ ก็อยากให้มาลอง นี่ ผักอบกรอบนะครับผม ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะโชว์สินค้า ลองให้มากินผักกรอบนะครับ แบบยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม จะเป็นผักอบกรอบของพี่พิมพ์ก็ได้นะครับ เหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยปะ อ่านไม่ออกครับผม อ่านไม่ออกนะครับทุกคน เป็น ภาษาจีนหมดเลย นี่ เป็นภาษาจีนหมดเลย อ่านไม่ออกนะคะ ก็สั่งได้ใน Shopee Facebook Lazada แล้วก็เพจพี่พิมพ์ ลิพายนะครับ ขายทุกอย่าง อยากให้คนที่ไม่กินผักลองมากินจริงๆแบบนี้ ผมว่า โอเคนะ ลองกินกันดูนะครับผม อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่อง Notza Channel กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปนะครับผมให้ได้ทุกวันนะ เวลาที่ว่างๆก็จะทำหลายคลิปหน่อยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Notza Channel กันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย